โอ้โห เช้านี้มุมกาแฟของน้าเล็กอยู่กับธรรมชาติเลยฮะเนี่ย พามาดู การให้อาหารปลาของป้าจ่อย ก็เอาเศษผักนะ ที่ เหลือจาก ร้านค้านะที่ทำ ร้านอาหาร นี่เศษผักต่างๆก็ สามารถที่จะเอามาเลี้ยงปลาได้ สุดยอดเลยฮะนะ ดูฮะ ปลาไม่แต่ตัวใหญ่ๆ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าเช้านี้มานั่งจิบกาแฟที่คลองเนี่ย บรรยากาศเย็นสบาย เนี่ย ทำอย่างไรให้ชีวิตมีความสุขก็อย่างนี้แหละฮะนะ อยู่กับธรรมชาตินี่แหละ วันนี้พามาดู การให้อาหารปลาของป้าจ่อยนะ ก็ป้าจ่อยก็มี ร้านอาหารที่อยู่ ด้านหลังโรงพยาบาลนี่แหละ เศษอาหารที่เหลือนะพวกผักต่างๆนะ ผักคะน้าผักกวางตุ้งนะ อะไรก็ตาม ยังสามารถที่จะ เป็นประโยชน์สำหรับปลาในคลองเนี่ย นี่แหละปลาก็ได้รับอานิสงส์ไป ทั้งปลาทั้งเต่าฮะนะ เนี่ย หัวโผล่มาเนี่ยคือเจ้าเต่าละ นี่แหละความสุขคนเราฮะนะ การทำบุญ ไม่จำเป็นต้องไปที่วัดนะ การทำบุญไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเงินเสียทองนะ เอาสิ่งที่เราถือว่า ไม่ใช้ ไม่กิน แต่มีประโยชน์สำหรับ สัตว์อื่นนะ โดยเฉพาะเจ้าปลาเจ้าเต่าในคลองเนี่ย ก็เป็นปลาในธรรมชาตินะเราไม่ได้ว่าเป็นปลาเลี้ยงอะไร อันนี้ในโรงพยาบาลมันก็เลย กลายเป็นว่าเหมือนเขตอภัยทานนะ คือพวกเราไม่กินน่ะ ไม่กินปลาที่อยู่ในคลองเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นสัตว์เลี้ยงไปน่ารักไป มาดูมาเห็นอะไรมันก็มีความสุขนะ นี่ ปลาแรดตัวใหญ่ๆเลยไซส์เป็นโลเลยฮะนะ แล้วเราก็ได้เห็นพวกลูกปลาแรดฮะว่ายไปมานะนั่นนะลูกปลาแรด ตัวขนาดฝ่ามือตัวขนาดสองนิ้วสามนิ้ว มีความสุข นะ เห็นปลาชะโดมั่งนะเห็นพวกไอ้ ตัวเงินตัวทองบ้าง นะ มันก็ทำให้ เราเนี่ย รักธรรมชาตินะรักที่จะอยู่กับธรรมชาติ นะเข้าใจธรรมชาติ เราพอมีเงินนะพอมีเงินที่จะซื้อหากินอยู่นะ ซื้อหมูกินซื้อเนื้อกิน หรือว่าซื้อปลาในท้องตลาดกิน ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมา จับปลาในคลองตรงนี้ ก็มีอย่างเดียวคือการให้นี่แหละ ให้การเอาใจใส่ให้การดูแลให้ความรัก เรารักธรรมชาติธรรมชาติก็รักเรา ก็มีปลาให้เราชื่นชมทุกวันเก็บเกี่ยวความสุขทุกวัน เนี่ยนะ คือการได้ดูได้เห็นแบบนี้นะมันก็เป็นการเรียนรู้ นะ ต่อไปเวลาเรา อย่างสมมุติว่าน้าเล็กเกษียณไปแล้วไปอยู่ ที่บ้านเลี้ยงปลาเนี่ย มันก็ทำให้น้าเล็กรู้ว่าเออเราเลี้ยงพวกปลาพวกเนี้ย ใช้เศษอาหารใช้ พวกเออ ผักต่างๆเนี่ย เอามาเลี้ยงปลามันก็จะทำให้ ว่าทุนค่าใช้จ่ายว่างั้นเถอะลดค่าใช้จ่ายในการที่จะไปซื้อหัวอาหาร แล้วผักพวกนี้ก็กลายเป็นพวกผักอินทรีย์ นะ คือถ้าเรา ปลูกผักเองผักอินทรีย์ นะสมมติน้าเล็กไปโอ้โหดูฮะ ตัวใหญ่มา พี่ใหญ่มา ไม่รู้เจ้าเต่าไปโดนอะไร ไกลกระแทกเอา อย่างน้าเล็กเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ย พี่สาวปลูกผักอินทรีย์ เศษผักต่างๆเรามาเลี้ยงปลา ปลาเราก็จะกลายเป็นปลาเหมือนปลาอินทรีย์ว่างั้นเถอะ เป็นปลาที่ปลอดสาร เพราะกินผักที่ปลอดสาร มันก็ดีต่อสุขภาพของเรานะ คือเราคิดแค่คิดเราก็มีความสุขแล้วนะ <laughs> ดูเจ้าเต่า มาโผล่หน้า โอ้ยปลาแรด สวยๆทั้งนั้นเลยโน่น เจ้า ตัวเงินตัวทองมารอคิวนะปกติจะ เข้ามาแย่งด้วยนะ เพราะบางทีพวกนี้มันจะมีทั้งเศษเนื้อเศษอะไรที่ ร่วงอยู่ข้างล่างชิ้นใหญ่ๆปลา ยังงับไม่ได้ยังกินไม่ได้ ต้องคอยแทะเงี้ย ตัวเงินตัวทองก็จะมางับหมด โน่นฮะเต่ามาอีกแล้วเนี่ยเรา ได้กลิ่นอาหารนะนะ แล้วเขารู้ว่ามาที่นี่มันจะมีอาหารให้เขากิน ทุกเช้านะ มีคนใจดีเอาอาหารมาให้ เนี่ยเราทำอะไรให้มันเป็น กิจวัตรประจำวันนะสัตว์มันก็จะรู้เวลาของมัน ส่วนที่สวนน้าเล็กก็จะ ตอนเย็นน้าเล็กกลับจากที่ทำงานก็จะมีพวก เศษอาหารข้าวเหลืออะไรอย่างเงี้ย ก็เอาโยนให้ฝั่งโน้น พวกปลาแรดลูกปลาแรดอะไรมันก็จะมากินด้วยกัน นี่แหละความสุข มันเป็นบุญนะ หลายคนอาจจะ มองเรื่องของบุญในชาติหน้าการ สร้างบุญ ไหว้พระเก้าวัดบ้างนะบางคนก็ ถวายโน่นถวายนี่บ้างนะนั่นก็เป็นบุญนะ ส่วนหนึ่งของบุญ แต่สำหรับน้าเล็กว่าเออการทำบุญใน แบบนี้คือ การเลี้ยงปลาการอะไรเนี่ย เราให้ นะการให้ทานแบบนี้ เรามีความสุข นะ นี่คือเราได้บุญแล้ว คือไม่ต้องไปรอชาติหน้า นะเพราะเรายังไม่รู้ว่าชาติหน้ามีจริงหรือเปล่า แต่ว่าชาตินี้เนี่ย เราทำและเรามีความสุขเนี่ย มันก็ถือว่าสุดยอดแล้ว อ่ะสำหรับเช้านี้ก็ คุยกันสบายๆที่ริมคลองนะมา จิบกาแฟแล้วก็ มาชม ฝูงปลานะกินอาหาร ที่จาก ป้าจ่อยเอามาให้ก็คือเป็น เศษผักเศษอาหารในครัวเรือนนะ พวกปลาพวกเต่าเนี่ยมีความสุขกันเราก็มีความสุข สำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ